อ๋อค่ะ อยู่ในธรรมชาติบักแง้วค่ะ คุณผู้ชม บักแง้วยางงามเลย แม่บอกว่าหวานด้วยนะคะ บักแง้วหวานเราไปเก็บเอามาจากในป่าบ่แม่ โอ้ ป่าที่ทางขึ้นช่องตาอู แม่บอกว่าชิมได้ หวานมากรับรอง นี่นี่นี่ค่ะ นี่เพิ่นมีให้ชิมค่ะ โอ้ เดี๋ยวจะต้องลองมาอุดหนุนสักหน่อยขายจังไดล่ะคุณแม่ อ๋อ20 บาทเดี๋ยวหนูมาน่ะเดี๋ยวแม่หนูเก็บคลิปแป๊บหนึ่งก่อน บักแง้วน่ะจะเป็นบักแง้วปลาค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งหน่วยมัน หน่วยกลมๆเพิ่นรับรองว่าหวาน เดี๋ยวจะต้องลองทดลองชิม หวานแน่บอนะคะ เบิ่งบักแง้วค่ะ บักแง้ว ตรงนี้เพิ่นเอิ้นตลาดหยังอะคะแม่
ตลาดทางเขาซ่องค่ะ
อ๋อ ทางเขาซ่องตาอูเนาะ เอาฝั่งไทยเนาะฝั่งไทย เออ นี่ลักษณะหน่วยมันแตกต่างกันเนาะ อันนี้หน่วยจะเป็นแบบนี้ คือลิ้นจี่หน่อยนึง แต่ฝั่งนี้จะเป็นกลมๆ แบบได้แซบ
ลองชิมดูค่ะ
ต้องลองซิมเนาะค่ะ เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งค่ะ คุณผู้ชม